ผู้เมืองหน้าเมืองหลังอีกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
ซื้อมาหยังนาฬิกาซื้อมาบ่ใช้
บ่ายสามกว่าเหรอ
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่วะแม่นบ่ายสาม
แม่นซั่นบ่บ่ายสามบ่มีสามสี่โมงแล้วเดะนี่สี่ห้าโมง
มันสิสี่ห้าโมงแลงพอแรงแล้ว
ไส
แล้ว
เออว่ามันห้าโมงแล้วเรามันคืออยู่ตรงนี้
โอ้
นาฬิกาหนูบ่ตรงเหรอ
นาฬิกาเดินบ่ตรง
อ๋อนาฬิกาหนูบ่ตรงอีหลีอะต้องทำยังไงเนี่ยสี่สิบสามนาทีโอ้ยนาฬิกาบ่ตรง
ซื้อมา
มันต้องไปของกันยังสักอย่างหนึ่งแท้ๆเลย
มึงเจ้าของ อั่น เฮ็ดแหน่ จักไปข้องหยังนำแหน่
ห้าโมงเท่าไหร่ห้าโมงสี่สิบกว่านาที
เห็นบ่ไลฟ์สดได้ประมาณ
ห้าโมง
ได้ประมาณสิบนาทีแล้วมันสิ สัญญาณมันสิบ่ดีไปเลย
ยี่สิบ
ไลฟ์สดได้ห้านาทีสามนาทีนี่เริ่มสัญญาณบ่ดี
สาม
โอ้ บ่ผ่านคัก
เท่าไหร่นะสี่สิบเท่าไหร่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาโลดไลฟ์ใหม่ ไลฟ์จนกว่ามันสิได้ล่ะ
ที่แรกมันแล่นก่อนเวลาเดะพอนี้มันแล่นหลัง
สัญญาณดีบ่ครับ สัญญาณดีบ่ สัญญาณเน็ตเมื่อกี้ขี้ร้ายแรงหมุนติ้วติ้ว ทั้งทั้งที่เน็ตก็ใช้ได้ปกติ งงมาก ไลฟ์สดไม่ดีเลยอะ หลังหลังมาเริ่มบ่ดีแล้ว ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
หนึ่งสองสามสรุปนาฬิกาตั้งไม่ตรงอ่ะ ตั้งใหม่
คุณนะทุกทุกคนครับ
แล้วตั้งใหม่ซื้อมาดูไม่เป็น
ดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้ก็ช่างก็ได้ขึ้นดั้ง กำลังสิไล่ คราวเดียวล่ะมั้ง อากาศมันร้อนแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้บ่หลาย
แต่ว่าก็ถือว่าก็ได้เร็วอยู่ดอก เพราะเพิ่นต้องตัดแล้วก็เชื่อมอีก
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดโครงมาแล้วปึ๊บ เพิ่นก็สิให้เราสั่ง อ่า สันไทยนะครับ แล้วก็ฝาเชื้อรา เฌอร่า
ตอนเสร็จแล้ว
ฝาเฌอร่ามาติด เราก็สิเฮ็ดไว้ส่ำนี้นะครับ
อืม
สำหรับพื้นเราก็บ่ทันได้มีเงินมาเฮ็ดเนาะ มันแพง
แบบนี้ก่อน
เออ เราก็เฮ็ดตาม ตามเรามีเงินนั่นล่ะนะครับ ทำตามที่เรามีเงินนะครับ อิหยัง
มีคนเบิ่งอยู่บ่
มี
อุ้ยสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องบลาเพชร Official นะคะทุกคน
เฮ็ดห้าเฮ็ดสิบไป
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะบ้านสวนผึ้งตำบลเราเราให้งาม
อืม
จังหวัด จังหวัดหยังวะยะสี
อิหยัง
จังหวัดหยังก่อนนะ
ว่า
กาฬสินธุ์เออจังหวัดกาฬสินธุ์
บ่รู้จักฮอดหม้องเจ้าของอยู่บัดนี้ โอ้ ตายแล้ว
สร้างเพิ่นกลับแล้วล่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเราก็มาเบิ่งมาหยังมันสิเป็นแบบ เราจะไปทำงานแล้วทุกคน เราเดินทางคืนนี้ไป เราเดินทางคืนนี้วันเวลาประมาณเที่ยงคืน
อืม
ไปที่โลตัสมีนบุรีนะคะ
เออ ไปโลตัสมีนบุรี
เจอกันนะคะพี่น้อง
เล่นจำกัดเวลาพี่น้อง เล่นฮอดเที่ยงคืนก็เลิก
แต่ว่าก่อนที่จะไปเราก็มามาสำรวจงานนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นไปละละเพราะว่ามื้อนี้อากาศมันร้อนนะคะเพิ่นก็เทิงตัดเทิงเชื่อมร้อนบ่ร้อนพี่น้องไฟจะละลายอ่ะ
อืม
ปลั๊กไฟละลาย
มื้ออื่นเพิ่นสิต่อ อั่น คันเอา
ต่อขนาดเอาปะ
แม่น ค่อยทำไปครับ แม่นครับ
นี่นะพี่น้อง
ผมตั้งงบไว้ส่ำนี้ผมก็เฮ็ดส่ำนี้แหล้วเนาะ
บางคนอาจจะจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมบ้านวิภานันท์ถึงถึงไม่ไม่ไม่ยังไม่ทันเทคานนะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยนะงบ งบคำว่างบ ย้ำนะงบทุกคนงบหนูมีแค่นี้นะทุกคนเอาตามงบก่อนเฮ็ดเฮ็ดโครงหลังคาคือยกหลังคาแล้วก่อนจะจังมาสิมาเฮ็ดคานแล้วก็เทพื้นนะคะทุกคนใจเย็นๆนะทุกคนนะคันเป็นผู้ใดผู้ใดใจร้อนก็โอนเงินมาให้วิภานันท์เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้วิภานันท์บ่มีงบแล้วนะคะพี่น้อง
ประมาณนั้นล่ะ
อย่าไม่ต้องสงสัยว่ายังบ่เทพื้น
ฮ้วย คันได้เทพื้นนำก็ดีแล้วแหล้วเนาะ บ้านน้องบาสน้องเบียร์ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีร่ำรวยเย็นๆเป็นสุขเฮงๆปังๆน้องบาสน้องเบียร์ ขอบคุณแม่ส้ม เอฟ ซี น้องมานะครับ นี่ล่ะก็ได้นำ เอฟ ซี นี่ล่ะ ก็ได้ห้าได้สิบนำหมู่เจ้านี่ล่ะ พอได้มาเติมกันนะ เติมกันผู้หนึ่ง บางคน เอฟ ซี ก็ให้มาเราก็เก็บไว้เนาะ ช่วงหนึ่งจะมี แม่มหาเฮงเนาะ จากสวิต แล้วก็แม่ อะไรนะ แม่ฮักน้องออร์แกนนะครับ เพิ่นซื้อที่ดินหม้องนี้ให้ เป็นจำนวนเงินที่สูงระดับหนึ่งเลยล่ะ สูงมากมาก เพิ่นซื้อให้นะครับ ซื้อที่ดินหม้องนี้ให้ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแต่ก่อนเนี่ย หม้องที่ผมตั้งบ้านหลังเนี่ย มันจะมีบ้านเก่าอยู่ ทำไปทีละนิดมันคงจะดีแล้วอยู่ดี แม่นครับ แม่น เราก็เฮ็ดไปทีละนิดนี่ล่ะ ดีใจนำเด้ออาจารย์บาสน้องเบียร์ขอบคุณครับ เฮ็ดไปทีละห้าละสิบไป เรามีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ เราไม่ทำเกินตัวนะครับ เพราะว่าเราต้องคิดต่อค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนำ งวดรถ งวดลูกเต้าเรียนหนังสือ ผู้เฒ่าอยู่บ้าน แม่เฒ่าอีก น้องสาวอีก โอ้ย มีแต่ผู้ใช้ค่าใช้จ่ายครับ อืม
ได้อยู่ดอกพี่น้อง
ฮ้วย คันผู้ใดโอนเงินมาให้
ทุกคนอาจจะมองว่า
จักห้าแสนนี่แล้วเดะ
เราใช้เงินเปลืองเราไม่ได้ใช้เงินเปลืองทุกคนเราเก็บแบบเก็บ เก็บ เก็บจนแบบว่าแถบ
สุดยอดครับ
ถ้ากินเขาควรเสมอนะแม่นบ่อายเฮาเฮานอนหน้างานแบบบ่นอนรีสอร์ทอะ
ดีใจ สุดยอดครับดีใจนำ ขอบคุณครับ
ไอ้เราไลฟ์สด
ดีใจกับน้องมานะ แล้วทีนี้ก็มาดีใจกับน้องบาสน้องเบียร์ แม่เห็นบ้านก็ดีใจ คนที่มีบ้าน
ทุกคนรู้ไหม สาเหตุที่พวกเราทำบ้านเร็วขึ้นอ่ะ
แม่นครับ
ปกติเราวางแผนกันไว้ว่าจะทำปิดวง
สู้ๆจ้าขอบคุณครับ
ที่มนูได้เฮ็ดก่อนปิดวงย้อนหยังเกาะ
ญ้อนหยัง
ญ้อนพ่อใหญ่กรรชัยเลายกเลายกเรือนแล้วมันเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเราก็เลย
บ่อีกอย่างหนึ่งผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า
อืม
ต้องยกเดือนหกเท่านั้น
เออ
มันจั่งสิอยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
เออ มันจั่งสิราบรื่น เห็นบ่
แม่นแล้วพอกรรชัยแกก็ทำเราก็เลยแบบ
มันราบรื่นอีหลี
เออ เราต้องที่แรกบ่ทันได้รู้ดอกว่าต้องยกเดือนใด
มัน เออ
เพราะว่าเห็นพ่อใหญ่กรรชัยเลาเฮ็ดแล้วไอ้บาสเลาแบบว่าเลาเห็นแล้วเลาอุ๊ยอีพ่อเลายกแล้วตั่วนี่มื้อใดเราสิยกวะเรายกเลยบ่จั่งซี้แหม
อืม
แล้วพ่อกรรชัยแกว่าเออเอาเลยเอาเลยไอ้บาสเลาก็เลยทำการถามผู้เฒ่า
แม่น เพิ่นบอกว่าให้ยกเดือนหก
อา
มันจะอยู่เย็นเป็นสุข มันจะราบรื่น อิหยังทุกอย่างมันสิ มันจะไหล เพราะเดือนหกเป็นเดือนสุ่ม เดือนสุ่มเดือน